ค่ะ ชื่อพรวิไลคำพาค่ะ ชื่อเล่นชื่อแอนค่ะ
ครับวันนี้พี่แอนมาเรียนหลักสูตรอะไรครับ
วันนี้มาเรียน 3D เจลค่ะ
ครับหลักสูตรนี้ครูท่านใดเป็นผู้สอนครับ
คุณครูปุ้ยค่ะ
ครับครูปุ้ยสอนเป็นยังไงบ้างครับ
คุณครูปุ้ยน่ารักค่ะ ใจเย็นแล้วก็เรียบร้อย สอนเข้าใจง่ายค่ะ
ครับพี่แอนเรียนหลักสูตรนี้เพื่อใช้ประโยชน์ทางด้านใดครับ
เอาไปทำธุรกิจนะคะ เปิดร้านทำเล็บค่ะ
ครับแล้วพี่แอนได้ทราบข้อมูลข่าวสารของสถาบันเราจากสื่อใดครับ
เปิดเว็บไซต์ค่ะ เปิดเว็บไซต์หาค่ะ
แล้วพี่แอนได้เปรียบเทียบข้อมูลข่าวสารสถาบันเรากับสื่ออื่นไหมฮะกับที่อื่นไหม
มีเปรียบเทียบอยู่ประมาณ 2-3 ที่ค่ะ แต่ว่าเลือกที่นี่เพราะว่าได้ดูเกี่ยวกับ วิธีการเรียนการสอนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยระบบภายในค่ะคิดว่าที่นี่ได้มาตรฐานดีค่ะ
ครับแล้วพอได้มาเรียนกับสถาบันของเราแล้วเป็นยังไงบ้างครับประทับใจอะไรบ้างครับ
ก็ ชอบค่ะเป็นระบบดีแล้วก็การเรียนเข้าใจง่าย คือเอาไปใช้ได้จริงๆอะค่ะ
ครับอยากให้พี่แอนฝากถึงผู้ที่กำลังสนใจมองหาที่เรียนครับ
ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะคะ ก็เข้ามาสอบถามได้ที่นี่ค่ะ เพราะว่าอยากจะแนะนำที่นี่ค่ะ เพราะว่าได้มาตรฐานจริงๆค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่แอนมากนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ